สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกับเรื่องราวเรื่องหลอนกันอีกนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยป่าเขาสูงชันแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ไม่ไกลจากที่เราอยู่ตรงนี้มากนะครับ ในหมู่บ้านนั้นมีเรือนไม้โบราณหลังหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวบริเวณเชิงเขา เจ้าของเรือนคือ แม่เฒ่าสร้อย หญิงชราผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่น ดวงตาลึกโบ และมักจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างก็เกรงกลัวแม่เฒ่าสร้อย พวกเขาเล่าลือกันว่า แม่เฒ่าสร้อยเลี้ยงผีกะ ผีร้ายที่สิงอยู่ในร่างคน และจะออกหากินในเวลากลางคืน ว่ากันว่าผีกะของแม่เฒ่าสร้อยนั้นดุร้ายเป็นพิเศษ มันไม่เพียงแต่กินของสกปรก แต่ยังหมายปองเลือดเนื้อและชีวิตของผู้คน ไม่มีใครเคยเห็นผีกะของแม่เฒ่าสร้อยอย่างชัดเจน แต่ทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ที่น่าขนลุกเกี่ยวกับมัน บางคนเล่าว่าในคืนเดือนมืด จะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากทางเรือนของแม่เฒ่าสร้อย คล้ายเสียงกระซิบที่ฟังไม่รู้เรื่อง หรือเสียงร้องไห้แผ่วเบาที่ชวนให้ขนหัวลุก บางคืน ชาวบ้านที่เดินทางกลับบ้านดึกๆ มักจะรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลัง หรือเห็นเงาประหลาดวูบวาบอยู่ตามต้นไม้ข้างทาง เมื่อหันไปดูกลับไม่พบใคร แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่สันหลังนั้นยังคงอยู่ เรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดคือ เรื่องของสัตว์เลี้ยงที่หายไปอย่างลึกลับ หรือพบซากที่ถูกกัดกินอย่างโหดเหี้ยม ทิ้งไว้เพียงเครื่องใน บ้างก็ว่าเห็นดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่ง วาววับอยู่ในความมืด ก่อนที่สัตว์เลี้ยงของพวกเขาจะหายไปตลอดกาล ความหวาดกลัวค่อยๆปกคลุมหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันระมัดระวังตัวมากขึ้นในยามค่ำคืน พวกเขาจะรีบปิดประตู ปิดหน้าต่างให้สนิท และไม่กล้าออกจากบ้านหากไม่มีธุระจำเป็น จนกระทั่งคืนหนึ่ง เป็นคืนที่ฝนตกหนัก ลมพัดกระโชกแรง ต้นไม้โยกเยี้ยนน่ากลัว เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว ชาวบ้านต่างพากันนอนขดอยู่แต่ในบ้านด้วยความหวาดกลัว ในคืนนั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านไม่มีวันลืม บ้านของนายสม ชายหนุ่มผู้แข็งแรง และไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง ถูกผีกะเล่นงานอย่างหนัก นายสมรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรง ท้องของเขาบวมขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีอาการคลื่นไส้ อาเจียนเป็นเลือดสดๆ ญาติญาติรีบพานายสมไปหาหมอที่อนามัย แต่หมอก็ไม่สามารถระบุสาเหตุของอาการป่วยได้ อาการของนายสมทรุดลงอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเขาซีดเผือด เหงื่อไหลโซมกาย และดวงตาเริ่มเหลือง ชาวบ้านต่างพากันมาเยี่ยมด้วยความเป็นห่วง แต่ในใจลึกๆ พวกเขาก็รู้ดีว่า นี่ไม่ใช่การป่วยธรรมดา นี่คือฝีมือของผีกะ ข่าวอาการป่วยของนายสม รู้ไปถึงหูของลุงคำ ผู้เฒ่าที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ และเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน ลุงคำมาดูอาการของนายสม และเมื่อเห็นลักษณะอาการ เขาก็ถอนหายใจ และบอกกับญาติๆว่า นี่ไม่ใช่โรคธรรมดา นี่คือผีกะลงท้อง ลุงคำบอกว่า ผีกะของแม่เฒ่าสร้อยนั้นร้ายกาจนัก หากมันลงท้องใครแล้ว โอกาสรอดนั้นลิบหลี่เต็มที วิธีเดียวที่จะช่วยนายสมได้คือ ต้องทำพิธีขับไล่ผีกะออกจากร่างกายของเขาโดยเร็วที่สุด ญาติๆของนายสม พวกเขาขอร้องให้ลุงคำช่วยเหลือ ลุงคำจึงเริ่มทำพิธีในคืนนั้นเอง พิธีเริ่มต้นด้วยการจุดเทียนชัย สวดมนต์คาถา และใช้เครื่องรางของขลังต่างๆที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป ร่างกายของนายสมก็เริ่มแสดงอาการแปลกประหลาด เขาเริ่มดิ้นทุรนทุราย ส่งเสียงร้องโหยหวนที่น่ากลัว ท้องของเขาก็บวมป่องขึ้นจนน่าตกใจ ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ลุงคำและชาวบ้านที่ร่วมพิธีต่างก็ใจจดใจจ่อ พวกเขารู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับพลังอำนาจที่มองไม่เห็น และต้องใช้ความกล้าหาญและความเชื่ออย่างแรงกล้าในการต่อสู้ ในระหว่างที่ทำพิธีอยู่นั่นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกซู่ ลมที่สงบอยู่ จู่ๆก็พัดกระโชกแรง พัดเอาเทียนที่จุดไว้ดับวูบลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทั่วบริเวณ เสียงหมาหอนโหยหวนดังมาจากภายนอกบ้าน ราวกับเป็นการส่งสัญญาณถึงความชั่วร้ายที่กำลังคลืบคลานเข้ามา ท่ามกลางความมืดและความเงียบที่น่าอึดอัด ทุกคนก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่กลับแทรกซึมเข้าไปในโสตประสาท สร้างความหวาดกลัวจนขนลุกเกรียว ลุงคำรวบรวมสติ สั่งให้ทุกคนตั้งใจสวดมนต์ต่อไป เสียงสวดมนต์ดังแข่งกับเสียงลมและเสียงหมาหอน ราวกับเป็นการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว จนกระทั่งรุ่งเช้า พิธีก็สิ้นสุดลง อาการของนายสมดูเหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อย ท้องเขาเริ่มยุบลง และเขาก็รู้สึกตัว แต่ก็ยังคงอ่อนเพลียมาก ลุงคำบอกว่าผีกะยังไม่ไปไหน มันเพียงแค่ถอยร่นออกไปชั่วคราว และอาจจะกลับมาอีกเมื่อมีโอกาส วิธีเดียวที่จะป้องกันไม่ให้ผีกะกลับมาทำร้ายนายสม และคนในหมู่บ้านได้อีก คือต้องหาทางทำลายผีกะของแม่เฒ่าสร้อย แต่การที่จะทำลายผีกะนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ว่ากันว่าผีกะมีความผูกพันกับผู้เลี้ยงอย่างแน่นแฟ้น และการทำลายมันอาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของผู้เลี้ยงเอง ความหวาดกลัวกลับมาปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพากันจับกลุ่มพูดคุยเรื่องนี้ พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะปล่อยให้ผีกะของแม่เฒ่าสร้อยคุกคามชีวิตของพวกเขาไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือ ในที่สุด ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ทนไม่ไหว ตัดสินใจที่จะไปเผชิญหน้ากับแม่เฒ่าสร้อย พวกเขาเดินทางไปยังเรือนโบราณหลังนั้นด้วยความโกรธและหวาดกลัว เมื่อไปถึง พวกเขาก็พบว่าประตูเรือนปิดสนิท เมื่อเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งตัดสินใจพังประตูเข้าไป และสิ่งที่พวกเขาพบภายในเรือนนั้น กลับกลายเป็นความเงียบสงัดและความว่างเปล่า แม่เฒ่าสร้อยไม่ได้อยู่ในเรือนแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน หรือพาผีกะของเธอหนีไปที่ใด ความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนยิ่งทวีคูณ ชาวบ้านต่างพากันหวาดระแวง พวกเขาไม่รู้ว่าผีกะจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ และใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป หลังจากนั้นมา เรื่องราวของผีกะแม่เฒ่าสร้อย ก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้าน บ้างก็ว่ายังคงมีคนเห็นเงาประหลาดบริเวณเชิงเขา บ้างก็ว่ายังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในคืนเดือนมืด เป็นเรื่องราวที่เตือนใจผู้คนว่าความกลัวที่มองไม่เห็นนั้น อาจจะซ่อนตัวอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด และนี่ก็คือเรื่องราวสุดสะพรึงเกี่ยวกับผีกะที่นำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าความน่ากลัวของตำนานนี้ จะทำให้คุณต้องหันไปสำรวจความมืดรอบตัวของคุณบ้างนะครับ แล้วแถวๆบ้านคุณมีเรื่องเล่าตำนานผีที่น่ากลัวอะไรหรือไม่ อยากฟังเรื่องต่อไปก็กดติดตามกันไว้เลยครับ